เป็นข้อที่4ครับ ซึ่งพี่จะเฉลย รวดไปเลยนะฮะจนถึง ข้อที่11เลยนะเพราะว่ามันง่ายนั่นเอง วงอันนี้รูปอะไร อันนี้รูปอะไรเอ่ยนี่รูปทรงกลมครับ ไอ้นี่รูปกลวยครับเนาะอันนี้รูปอะไรเอ่ยครับอันนี้รูป พีระมิดฐานสามเหลี่ยมครับ เป็นอย่างนี้เห็นป่ะประกบขึ้นมาก็จะเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมอันนี้ม้วนขึ้นมาได้กลวยเนาะ ข้อ4ข้อ4ข้อ4กลวย ข้อ5พีระมิดฐานสามเหลี่ยม เอ้ยถูกแล้วฮะ ต่อไป ข้อ6ข้อ6คืออะไรเอ่ย เพิ่งเจอเมื่อกี้นะฮะเพิ่งเจอมาตอนข้อที่3เลยข้อ6นี่คือ ทรงกระบอกนั่นเอง ฟืดนี่ก็จะเป็นทรงกระบอกครับ นะฮะก็คือนี่เป็นวงกลมใช่ไหมก็ปิดมันเข้ามาหลังจากนั้นปุ๊บก็เอาแผ่นเนี้ย โรย ม้วนเป็นเกลียวนะครับก็จะได้เป็นทรงกระบอกของเราออกมา ต่อไปข้อที่7ข้อที่7นี่ มีสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆคุณเรียกครับพอนึกออกไหมครับว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆเนี่ยมันส่วนใหญ่จะเป็นอะไรเอ่ย คำตอบก็คือ เป็นอันนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ ปริซึมฐานสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับผม เห็นปะครับ มันหน้าตาคล้ายอะไรเอ่ยลองเทียบกับอันนี้ เทียบกับอันนี้อยู่คล้ายๆกันป่ะ อยู่คล้ายกันครับใช่ก็คือวิธีการพับมันก็เหมือนกันก็คือ โปะหน้าตัดลงมาแล้วก็ ม้วนปลายสองข้างเข้าหากันก็จะออกมาเป็นปริซึมฐานสามเหลี่ยมเลยครับต่อไปข้อ8ข้อ8นี่ ข้อ8นี่คล้ายๆคล้ายๆ2ข้อที่แล้วครับ เป็นอะไรเอ่ย โปะ สี่เหลี่ยมโปะสี่เหลี่ยม2อันบนลงมาแล้วม้วนเข้าหากันจะออกมาเป็น อย่างนี้ นี่เป็นอะไรครับ ปริซึมฐานสี่เหลี่ยมนั่นเอง และ ต่อไปข้อที่9ครับผม ข้อที่9ข้อที่9ข้อที่9นี่ ก็ ตั้งฐานไว้ครับ หลังจากนั้นก็เอาไอ้นี่ครับ พับเข้ามารวบเข้าหากันโดยสังเกตนะครับมันต่างจากปริซึมตรงที่ว่ามันมีจุดย่อจุดเดียวกันเนาะมันเป็นสามเหลี่ยมด้วยมันไม่ใช่สี่เหลี่ยม มันเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยครับ5อัน โดยอยู่บนฐานห้าเหลี่ยม และสามเหลี่ยม5อันนั้นมีจุดย่อเดียวกัน ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ นี่ เรียกว่าอะไรเอ่ย พีระมิดฐานห้าเหลี่ยมนั่นเองครับ โอเคนะฮะข้อ9ก็เลยเป็นพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมเนาะต่อไปข้อที่10ข้อที่10คล้ายๆข้อที่9ครับ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วอีกละ กี่อันเนี่ย6อัน บนพื้นที่หกเหลี่ยม รวบขึ้นมาก็จะได้จุดยอดจุดเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นรูปอะไรเอ่ยฮะ ก็จะเป็นรูปพีระมิดฐานหกเหลี่ยมนั่นเอง ครับผม ต่อไปอันนี้เริ่มเพี้ยนๆแล้วนะฮะแต่ไม่เป็นไร อันนี้ก็จะเป็นพับก็จะพับยังไงดี ลอง พับอย่างนี้ครับ พับอันบนก่อนโอเคนะพี่พับทีละอันนะฮะอันนี้ยากนะอันนี้ยากนะใจเย็นนะ อันนี้พี่พับอันบนก่อนพี่รวบ2อันนี้พี่รวบจุด2จุดนี้ เข้ามาตรงนี้ พี่ก็จะได้เป็น รูปพีระมิดฐานสามเหลี่ยม1รูป เกาะอยู่กับ อีกอันหนึ่ง อย่างนี้ ดูนะฮะพี่รวบจุด2จุดนี้มาไว้ตรงนี้นะครับจุดนี้มันก็จะเด้งกลายเป็นจุดนี้แทน นี่ จุดนี้ก็จะเด้งไปเป็นจุดนี้ ลองนึกภาพดูนะครับ รวบจุด2จุดนี้เข้ามาจุดสีส้มก็จะกลายเป็นจุดยอดของพีระมิดฐานสามเหลี่ยมหลังจากนั้นด้านล่างพี่ก็รวบเหมือนกันครับ นี่ก็เลยได้ออกมาอย่างนี้ซึ่งเราเรียกว่า อะไรครับ เราเรียกว่าอะไรนี่เป็นของเล่นใหม่นะชื่อว่าพีระมิดคู่ ฐาน สามเหลี่ยมนี่ครับผมก็คือเป็นพีระมิดสามเหลี่ยม2อันประกบกันนะครับเนาะตั้งชื่อว่าพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมนั่นเองโอเคครับก็จะจบใน part ของ การวาดรูปทรงจากรูปคลี่ครับผม โอเคเดี๋ยวต่อไปไปเจออย่างอื่นกันต่อ
สู้ๆนะคะ พยายามต่อไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ